สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ต่ายก็จะมานำเสนอผลิตภัณฑ์ที่ต่ายใช้แล้วประทับใจมากนะคะ ก็คือตัวฆ่าลูกน้ำยุงแบบเป็นจุลินทรีย์นะคะ ตัวนี้ต่ายได้มาจากใน Amazon นะคะ ก็เอามาโรยนะคะ ตัวนี้โรยลงในน้ำ ส่วนตัวนี้ต่ายก็เป็นที่เพาะผักบุ้งจีนนะ ต่ายตัดมาเป็นก้านแล้วก็เอามาแช่ ตัวนี้ทำให้ฆ่าลูกน้ำยุงที่มันมาอยู่ในเนี้ย ภายในไม่เกินหนึ่งชั่วโมงก็ตายค่ะ โรยประมาณเนี้ย คือตามสูตรแล้วเขาจะบอกว่า มีวิธีบอกวิธีการใช้นะคะว่า ตัวเนี้ยถ้าใช้สำหรับกำจัดลูกน้ำเนี่ยก็คือให้โรยหนึ่งช้อนชาต่อพื้นที่ ยี่สิบห้า square feet หรือ หนึ่งช้อนโต๊ะต่อพื้นที่ เจ็ดสิบห้า square feet นะคะ ตัวนี้พอโรยปุ๊บเนี่ย ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็จะฆ่าลูกน้ำได้เลย แล้วก็สามารถเติมได้ทุกทุกๆอ่าเจ็ดถึงอ่ายี่สิบ สิบสี่วันนะคะ ตัวนี้นะคะ เนี่ยจะบอกตรงนี้ว่า เนี่ย ทุกเจ็ดถึงสิบสี่วันเนี่ย ก็คือเราก็เติม เติมสักครั้งหนึ่ง หรือจะใช้วิธีว่ามาสังเกตว่าในเนี้ยมีลูกน้ำว่ายอยู่ไหม ถ้ามีก็เติมก็ได้ค่ะ ทีนี้สำหรับนอกจากนี้สามารถสามารถใช้ได้กับตัวที่เราให้น้ำนกนะคะ หรือว่าที่เก็บน้ำฝน หรือว่าตรงที่มีหลุมมีรูมีอะไรที่มีน้ำขังก็ใส่ได้หมด อย่างเช่นที่เขาบอกเช่นตัวสระว่ายน้ำเก่า หรือว่ายางรถยนต์เก่า หรือที่ว่ายน้ำของสัตว์นะคะ ได้หมดเลย คือตัวนี้มันไม่เป็นอันตรายกับสัตว์เลี้ยงนะคะ สมมติว่าหมาหรือแมวเรามาดื่มก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่ามันเป็นจุลินทรีย์ นอกจากนี้มันยังช่วยฆ่าไอ้ fungus gnat หรือภาษาไทยเรียกตัวบั่วรานะคะ ตัวบั่วราหรือ fungus gnat เนี่ยก็คือตัวที่ทำให้พืชเนี่ยมีเป็นปมขึ้นมานะคะ มันไปกัดกินเนื้อเยื่อในในพืชนะคะ ตัวนี้ถ้าจะใช้ฆ่า fungus gnat หรือบั่วราเนี่ย ก็ให้โรยลงกับพื้นแล้วก็รดน้ำตามนะคะ มันก็จะเข้าไปฆ่าไอตัวอ่อนของไอตัว fungus gnat หรือบั่วราเนี่ยนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะใช้ทุกสามอาทิตย์นะคะ ถ้าใช้กำจัดตัวบั่วรา อย่างที่บอกตัวนี้คือปลอดภัย แต่ก็เลยเลือกมาใช้เพราะว่าต่ายมีหมานะคะ ก็เลยกลัวว่าเผื่อหมามากินน้ำ เพราะต่ายจะมีตรงนั้นนะคะ มีอ่างบัวของต่ายนะคะ กับปลูกแห้วไว้ แต่ว่าที่ต่ายประทับใจอีกอย่างคือว่าพอต่ายโรยตรงนี้ไปแล้วเนี่ย น้ำมันจะใสค่ะ มันจะไม่เน่าเลย น้ำไม่เน่าเลยต่ายก็เลยลองเอาพวกเนี่ยกิ่งชำโหระพาเนี่ยค่ะ มา มา มาชำด้วยนะคะ เพราะว่าปกติถ้าเกิดชำพวกเนี้ย มันจะต้องคอยเปลี่ยนน้ำทุก สามถึงเจ็ด วันใช่ไหม ไม่งั้นน้ำจะเน่า เพราะว่าน้ำมันมีการเคลื่อนไหว แต่พอใส่ตัว Mosquito Bite ลงไปเนี่ย ก็ ทำให้มันไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็น้ำน้ำไม่ไม่เน่า น้ำใส เอ๊ะ จริงๆต้องเรียก Mosquito Bit นะคะ Mosquito Bits Kill Mosquito นะคะ หรือ Fungus Gnat นะคะเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าใช้ได้ที่ไหนบ้าง อันนี้เป็นแบบ ขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็ราคาไม่แพง ขนาดเล็กก็จะมีเป็นขนาดประมาณเท่านี้ค่ะ ก็สั่งซื้อได้ แต่ไม่แน่ใจว่าตาม Lowe's Home Depot หรือว่าวอลมาร์ทมีหรือเปล่า ลองไปลองไปเดินสำรวจดูนะคะ แต่ซื้อจาก Amazon ก็ง่ายดี ส่วนที่ประเทศทางยุโรปหรือเอเชียแต่ก็ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะคะแต่นี้คือในอเมริกา แต่ก็ทดลองใช้มา หลายเดือนแล้วค่ะ ประทับใจมากว่าจะทำคลิปมาบอกแนะนำเพื่อนๆอยู่ แต่ก็ลืม ถ้าใครสนใจก็ลองดูนะคะ เพราะว่าบางทีเราก็ไม่อยากเลี้ยงปลาเนาะ เลี้ยงปลาแล้วพอดีมันถ้ามัน มันอะไรอะ ออกลูกออกหลานเยอะๆมันก็มากินกันเองอีกก็ต้องมาคอยดูแลอีกเนาะ ก็เลยแต่ปัญหาซื้อแบบอย่างนี้มาใช้ก็สะดวกดีค่ะ ถ้าใครสนใจก็ลองเข้าไปใน Amazon นะคะ ยี่ห้อนี้เลยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบสระบัวใหญ่ๆเลยนะ มันก็จะมีของของตัวเนี้ยเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นแบบกลมๆอะวงกลมแบบอย่างเงี้ย มันชื่อ Mosquito Dunk นะคะ โยนลงไปได้เลย ก็จะเป็นจุลินทรีย์เหมือนกัน ประเภทเดียวกัน ก็ค่ะ ลองเข้าไปค้นหาดู ใช้งานดีค่ะ ประทับใจเลยบอกต่อ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ สวัสดีค่ะ